ช่วงนี้เนี่ยเลื่อนไปทางไหนในเฟซก็เจอแต่คนโพสต์ถึง BNS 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 ตอนแรกผมก็สงสัยว่าไอ้ BNS เนี่ยมันคืออะไรครับ หลังจากที่ผมสงสัยอยู่นานครับ ผมก็ได้ค้นคว้าหาข้อมูลดูว่า BNS นั้นมันแปลว่าอะไรกันแน่ครับ แต่ว่าผมหาใน Google หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เอ้ย ไม่เห็นมีข้อมูลเกี่ยวกับ BNS เลยว่า หลังจากผมสงสัยอยู่นานครับ ผมก็ได้รวบรวมความกล้า และไปถามน้องคนหนึ่งว่าไอ้ BNS เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ นี่ก็ผ่านมา 5 วันแล้วครับ น้องเขายังไม่ตอบเลย แต่แล้ว เอาว่ะ ในที่สุดจะมีคนบอกผมสักทีว่าไอ้ BNS มันคืออะไรกันแน่ หลังจากที่ผมหาคำตอบอยู่นานครับ ก็ไม่ได้คำตอบสักที และแล้วก็มีกูรูคนหนึ่งครับ ผู้รอบรู้มาบอกผมว่า BNS มันคืออะไรกันแน่ โอ้ไอหลานรัก BNS ก็คือ Blade and ส้มยังไงล่ะ B คือ Mask Rider Blade A คือ and ส่วน S เนี่ย มาจากคำว่าส้ม Blade and ส้มยังไงล่ะ แล้วไอ้ Blade and ส้มนี่มันคืออะไรเหรอครับ อ๋อ หลานรักปู่จะบอกให้นะ Blade and ส้มน่ะมันเป็น game หนึ่งของค่ายการีนาที่ตอนนี้เนี่ยเด็กๆเขาฮิตกันมากเลย ถ้าไอโตะคุงสนใจแล้วก็ลองไปเล่นดูสิลองโหลดเลย แต่ได้ข่าวว่าต้องโหลด 2 วัน 2 คืนเลยนะเพราะเน็ตที่หอกาก ก็อดทนหน่อยแล้วกันนะ ครับผม ได้เลยครับคุณปู่2 วันต่อมา ในที่สุดผมก็โหลดเกมจนเสร็จ แล้วร่างกายของผมก็หดเล็กลง เดี๋ยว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 นั่นไม่ใช่โคนัน ด้วยความช่วยเหลือจากน้องคนหนึ่งที่ผมไปคอมเมนต์เขา และเขาก็ตอบกลับมาแล้วในตอนนี้นะครับ เขาก็จะมาแนะนำเกม Blade and ส้มให้กับเราครับ มีเรื่องที่น่าประทับใจมากมายเกิดขึ้นในเกมนี้ และผมอยากให้ทุกคนได้สัมผัสไปพร้อมๆกันครับ สิ่งที่ผมพบเจอมาเป็นประสบการณ์ที่ไม่รู้ลืม ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำให้รู้จักกับน้องผู้เป็นเจ้าของตัวละครกล้ามใหญ่หัวนมดำตัวนี้ครับ ชื่อว่าน้องยะนะครับ น้องยะก็จะเป็นคนพาเราทัวร์เกมนี้นั่นเองนะครับ คือตอนนี้แล้วเราทำไง สร้างตัวละครใหม่ สัตว์
นะฮะสร้างตัวละครใหม่
เอ้า เราไม่ต้องเลือกเซิร์ฟแล้วมันเล่นเซิร์ฟไหนก็ได้วะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่มันสร้างให้เสร็จก่อนสร้างให้เสร็จก่อน
เย็ดเค สร้างเนื้อสร้างตัวนะ
เอาที่ตกสบายใจแล้วกันเนาะ
สามารถรับมือกับการต่อ
เย็ดเคสาวๆอ่ะ
โพสต์มาสเตอร์
เอาแต่ผู้หญิงก็เป็นจุนน่ะตัวเขาจะสูงหน่อย
นั่นไง
มันตัวใหญ่ไปอ่ะ ต้องการตัวเล็กๆกว่านี้
มาสเตอร์
ตัวเล็กอ่ะก็ไอเผ่าที่สามอ่ะลินอ่ะ
ไอ้เฮียนี่ก็เด็กเกินกูต้องการที่มันพอดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ
เป็นดูแรกดูแรก
พอดีกว่านี้ก็คนธรรมดาก็จุไอเผาแรกอ่ะ
จินแล้วเนี่ยจิ
ดูแรกเป็นใช่ป่าวะ
นเอาสาวๆดิรออะไรนี่แหละ assassin แล้ว สายซ้ายสายขวาที่มีความเด้งด้วยยะ ซ้ายขวา
ใช่
แล้วมือมันประกายเรื่องอะไร
ใช่เด้งใช่
อี แค่สาวผมสั้นเนี่ยดีงามยะ ผมสั้นดีงาม รายละเอียดร่างกายอ๋อนี่ไงรายละเอียดร่างกายเดี๋ยวทำไมมึงกลับอันเดิมล่ะอันเดิมล่ะ ย้อนกลับด่วนเลยเอ้าไอ้เหี้ยตัวละครหายเย็ดเป็ด เชี่ย สร้างใหม่ไม่เป็นไร
เหี้ยเห็นคนกาว
ว่าง คนว่างมา
เห็นคนกาวไอ้เหี้ย
assassin สร้างใหม่ไม่เป็นไรยะแค่นี้เอง เชี่ยโคตรเด้งยะเซิร์ฟไหนนะฮาวาจุงแล้วกันยะไปเซิร์ฟที่ยะเล่น
วัดจุก
อวาจูอวาจู
ทำไม ทำไม
ชื่อตัวละครว่ะ
เดี๋ยวสร้างตัวใหม่ไง
เอาสร้างแค่นี้เสร็จแล้วเหรอ
เมาแบบ
โตเล่นอาชีพอะไรนะ
assassin เราเป็น Phantom assassin
ต้องเจอพยักลำบึกมาเนี่ย
ชื่อซ้ำ ยะ ชื่อกูไปแล้วยะ เชี่ยอะไรวะ แฟบคุงโก้เย็ดเคแฟบคุงเลเวล1มาแล้ว หลังจากผ่านการสร้างตัวละครที่น่าประทับใจไปแล้วครับน่าประทับใจมากโดยเฉพาะการใส่ซ้ายใส่ขวาแล้วมันเด้งได้ <coughs> ก็ขอโทษที่คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะครับเพราะว่าเป็นการเล่นเกมกับน้องแล้วก็คุยกับน้องปกติเลยแล้วก็อัดมาด้วยเท่านั้นเองและนี่เป็นการผจญภัยครั้งแรกของผมในเกม Blade and ส้มครับทุกคนจะได้รับชมไปพร้อมๆกันเริ่มตั้งแต่ฉาก cutscene แรกในเกมเลยครับ เป็นฉากที่ฝนตกฟ้าร้อง ทุกอย่างผ้ามัว โอ้โหเปิดเกมมาฝนตกฟ้าร้อง นี่เราเล่นกันอยู่ในถ้ำหรือไงเนี่ย ห่างไกลความเจริญนี่เกม horror หรือเกมเก็บเวล เอ้า โอ้โคตรจะลงใจ Art Director Intro ถือว่าเฟี้ยวอยู่ครับ คิมฮวนแต่อ่านชื่อไม่ออก และลุงคนนี้เป็นใครเนี่ย เราสร้างสาวๆมาทำไมได้เล่นลุงแล้วเนี่ยเริ่มไม่เข้าใจแล้ว โอ้สาวลอยน้ำมาแบบนี้เสร็จลุงดิโอ้สาวลุงจะสาวเอาสาวๆลากสาวขึ้นเรือ นี่สร้างตัวละครไหมลุงกระทำชำเราเหรอวะโอ้โหเครื่องแบบสำนักอะไรจับถอดไปแล้วลุงแบบนี้ นั่นไงลุงยา ลุง โอ้ยนมเล็กไปหน่อยอยากได้ใหญ่ๆ ไอ้หมอนี่มันรสนิยมแปลกนะเนี่ย ได้ยินที่ลุงพูดไหมไม่ได้ยินแสดงว่าสลบอยู่ เสร็จลุงคืนนี้ว้า นี่คือจุดเริ่มต้นของเกมโดนลุงกระทำชำเรา นี่กูต้องมาปลุกผู้ชายตั้งแต่เริ่มด้วยโอ้กูไม่เล่นละเกมนี้ นี่เริ่มมากูโดนลุงกระทำชำเรายะคิดดู
ฝึกวิชา
แม่งโดนลุงกระทำชำเราตั้งแต่เริ่มอ่ะแบบลอยตามน้ำมาลุงลากขึ้นเรือ นี่คนหรือเปรต
กด F รัวๆเลยกด
เห็นเยอะสุดเท่าไหร่
F รัวๆเลย
เรียบร้อยอะ ออกมาได้ยังวะ
ออกไปเลยเนี่ยน้องยานั่งรออยู่
ไหนยะไหน เดี๋ยวอีตัวนั่งนี่ยะเหรอไม่น่าใช่อะ
เออ
เชี่ย ทุเรศมาก
น่ารัก
ยะเนี่ยนะนี่ยะจริงเหรอ
จริง
โอ้โหตัวแม่งถึงเข่ายะไหมเนี่ยไปถึงอยู่
เนี่ย รับสูงไปเอาวะ
มุดตูดยะได้เลย
ดูหน้าตาด้วย ดูหน้าตากูด้วย
ยะ
ไหวเอาวะเชนมันรับสูงไม่ใช่เหรอ
ตัวแค่นี้นะ
ดูหน้าตากูด้วย
ไหว
สวัสดีค่ะพี่ยะน่ากลัวมากเลยค่ะ
สัตว์เลย
วายอมรับมายะเข้าตี้แล้ว
โอ้โห
สาวน้อยกับลุงแก่เลยเนี่ย
เป็นไงดูชื่อด้วยกาดำ
ไม่คุยอ่ะ
กาดำ
ดูชื่อกูด้วยกาดำ
เฮียชื่อกาดำด้วยโคตรกาว หลังจากนั้นผมก็ได้ออกเดินทางและผจญภัยกับน้องยะกาดำครับเราทำ quest ด้วยกันครับเป็น quest ที่มีทหารมาตบตีฆ่าฟันกันที่ชายหาดและใน quest เนี่ยจะให้เราแบกคนเจ็บกลับไปที่ ค่ายทหารเรือสักอย่างเนี่ยเต็นท์พยาบาลแหละครับและวันนี้เป็นวันที่ผมได้เรียนรู้ว่า สาวน้อยตัวนิดเดียวก็แบกผู้ชายไหวเว้ย โดดไหวด้วยเหรอวะ กาวมากอะ
คืนนี้ไปบ้านพี่ไหมจ๊ะ
ไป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 เข้าบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนู้นไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่
พาเข้าไปแล้ว
ออกมา ออกมา
เอาไม่ใช่เหรอวะพาเข้าไปแล้วยะ
แล้วคนหายด้วย
คนหายตายหาไปแล้ว
ไม่เอามาใหม่
โคตรกาวอ่ะ
ไม่เอามาใหม่
ทำไมเอามาใหม่ด้วยวะ อุ้มไม่ได้แล้ว
ใครก็ได้สักคน สักคนที่อื่นมีที่อื่นมี
เอ้ยมันฟอร์เมลด้วยวะ
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใกล้ๆ
นั่นทำไมไม่ตายวะโอ้
ตรงนี้นะอ๋อนี่มัน
ตรงนี้ตรงนี้
ตายห่าหมดแล้ว
ยังไม่ตาย
กดตัวอะไรวาง F เหรอก็ตายไปคนหนึ่งแล้วยะเรียบร้อย นี่ขนาดผมกับน้องยะกำลังทำ quest ช่วยคนครับแบกคนเจ็บไปโรงพยาบาลทำ quest เพื่อกอบกู้โลกแต่ก็ยังมีคนมาทำไม่ดีกับเราครับมีคนที่แบบ เลวทรามต่ำช้ามาก ซึ่งผมอยากให้ทุกคนตั้งใจดูครับมันเป็นการกระทำที่โหดร้ายและป่าเถื่อนมาก อ้าวตายห่าหมดแล้วชื่ออะไรวะ
มันรัดหนูอ่ะ
ชื่ออะไรวะ
มันรัดหนูเนี่ย อะไรวะ โคตรนักดาบ
ทศนักดาบ ถึงนายทศนักดาบตอนนี้ชาวโลกได้เห็นความชั่วช้าสามานของนายแล้วนาย last shot monster น้องยะไปจำนวน3ตัวถ้าหากนายไม่ชดใช้ค่าเสียหายจำนวน3ล้านบาท เราจะเจอกันในศาลแน่นอน ทศนักดาบถ้ายังไม่ออกมาขอโทษน้องยะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน
ยะกำลัง
ไปดูบนนะ
วาร์ปไปที่เมืองอยู่
เขียวๆเนี่ยนะเสียตังค์ด้วยโอ้โห
หกอะ
แล้วมอนแม่ง กาวๆอ่ะอ้าว อยากให้ยะเห็นอะไรบางอย่าง
Hand stop working.
หลังจากนั้นน้องยะก็จากไปครับแล้วผมก็พยายามเข้าเกมไปเล่นคนเดียวผมยังดิ้นรนต่อสู้ในโลกที่โหดร้ายโลกที่มันมีแต่คน last shot ถือเป็นประสบการณ์การเล่นเกม Blade and Soul ที่ดีมากๆของผมเลยทีเดียวคือเราจะยอมให้คนเลวมีที่ยืนในสังคมไม่ได้ครับผมเลยมาแจ้งความกับผู้พิทักษ์หมู่บ้านไม้ไผ่เลยนะ คุณผู้พิทักษ์มีคน last shot น้องชายของผมครับเขา last มอนไป3ตัว ผู้พิทักษ์ ฮัลโหลผู้พิทักษ์ช่วยด้วยหนูโดนปูทำร้ายช่วยด้วยค่ะคุณผู้พิทักษ์เอาผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์ก็โดนเหรอ เอาไหนบอกเป็นผู้พิทักษ์ไม่เห็นช่วยกันเลยเฮ้ย ผู้พิทักษ์ โอ้โหโคตรพิทักษ์เลยโดนปูตบ เอา แม่ง last shot ปูเรา โอ้โหเขาเป็นใคร ทำไมเกมนี้มีแต่คน last shot วันนี้อ่านชื่อก็ไม่ทันแม่งวิ่งหนีไป อ่ะเอาเลยอะเอาเต็มที่ฟาด ไม่ต้องฟาดเองแล้วแม่งเก็บของอย่างเดียว last shot กันให้หมด ไม่ต้องตีมอนก็ผ่าน quest ได้เอาเลย และนี่ก็คือประสบการณ์การเล่น Blade and ส้มครั้งแรกของผมครับ อาจจะสั้นไปหน่อยแต่ว่าผมยังทำใจเรื่องที่โดน last shot ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ใช่ละจริงๆจะไปนอนตั้งแต่น้องยะไปนอนแล้วครับแม่งเอ้ยลาก่อยสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็มีลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับอ้าว มีคนใจดีมาช่วยแล้วเอาว่ะเคนจังว่ะเคนจังเคนจัง เฮ้ยเคนจังโอ้โหโดนฟาดเคนจังไม่เอาเฮ้ยเอาเคนจังตูอ้าว เคนจังสู้เขาสิฟ้า